สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ นมหนึบช็อกโกแลตขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีช็อกโกแลต นมสด นมข้นจืด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ช็อกโกแลตนะครับ 45 ml ช็อกโกแลตยี่ห้อทีพอตนะครับ เป็นแบบหลอดนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ 60 ml ชงง่ายๆนะครับ นมสดเมจินะครับ 30 ml นมข้นจืด 50 ml ครับ ยี่ห้อพาเลสนะครับ คนให้เข้ากัน 3 อย่างเลยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เราก็จะราดแก้วด้วยช็อกโกแลตนะครับ ได้น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะครับ คราวนี้ก็เทนมหนึบช็อกโกแลตลงไปนะครับ โอ้สวยน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้น่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ราคาขายแก้วนี้อยู่ที่ 30 บาทถึง 35 บาทนะครับ ท้ายสุดก็ top หน้าด้วยรสช็อกโกแลตนะครับ นมหนึบนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ